ได้ไปแล้วหนึ่งอีกหนึ่งตัว
โอ้ ยหวาดครับ
ครับผม เป็นสอง ไปไปไป เอาเลยเรา ลุกไป
ถ่ายรูปผมปั่นจักรยานสักรูป
ฮะ
ถ่ายรูปผมปั่นจักรยานสักรูปเก็บภาพเก็บภาพฝาก ตัดแกดิ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เดี๋ยวละ ไปไป สวัสดีครับผมโตโต้ซังและทีมงาน ครับผมหลังจากที่ ห่างหายกันไปนาน คลิปนี้ก็สิมา หาจับตั๊กแตนพี่น้อง ตั๊กแตนในป่านี่แหละข้างทางคือเก่า ตั๊กแตนกำลังเริ่มออก ได้มาละตัวหนึ่งพี่น้อง
มันยังแจ้งมันมองไม่เห็นเลยว่า
ตั๊กแตนเขียว ทีมงาน
ไม่ได้ทักตัวครับได้ตัวเดียว ไม่มีตั๊กแตนเลย
เมื่อนี้เป็นจังไดครับเป็นตะมานบ่มื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวต้องรอสักพักพี่น้อง มันกำลังเริ่มขึ้น หัวหน้าถือขวดด้วยนะ อืม ใส่ขวดลงไป
ตั๊กแตนท่านได้ดีดค้นดีดก่อน
หนึ่งตัวครับผม ป่ะเดี๋ยวเข้าข้างในเลย
ไปดิจักรยานลูก
จักรยานก็ไว้นี่แหละ
ต้องแอบไว้
ครับผมเดี๋ยวสิเข้าไปหาเลาะเบิ่งอยู่ข้างในป่านู่นนะครับผม มันกำลังเริ่มขึ้นต้นไม้ละ อือหือ คือหกเถอะเนาะบัดนี้ นี่ครับทุกคน บ่อนหาตั๊กแตน พี่ลึก มันว่าป่า แหวกอย่างเดียว มีไหม
ตัวหนึ่ง มันเพิ่งขึ้นเนี่ยมันมองไม่ออกตอนนี้มัน พอมันมองเหมือนใบไม้เนี่ยมันต้องมืดหน่อย
เอาไปเรื่อยๆครับทุกคน เซฮุนะ อืม ได้ไปแล้วหนึ่งอีกหนึ่งตัว
โอ้ ยหวาดครับ
เป็นสอง หน่อไม้ก็มีด้วยนี่ ว่า อันนี้ก็จะเป็นทาง ไอ้คนเขาเจ้าเลี้ยงงัวครับทุกคน ป่าคนเลี้ยงงัว มันสิ เกาะอยู่ตามต้นอันนี้ครับทุกคน นี่ มันสิมาเกาะตามต้นไม้ใบไม้ซุมนี้แหละ ยามกลางเว้นแดดมันก็สิลงมาไข่ เนาะยามตอนแลง บ่เห็นตอนมันไข่วะ ไปถ่ายให้เบิ่ง มันสิเอาก้นเสียบลงดิน อย่างลึกเด้ ทุกคน เสียบลง ก้นแหลมๆมันมันก็สิเบ่งไข่ปลุดปลุดปลุด เฮ้ย
มือถึงเราหลุดต้อง
ไง
สายไฟคีบได้เจ้าน่ะ เอามานำอยู่บ่
โอ้ยมาเลยผมสั่งมาจาก อเมริกาเหมือนกัน
บ่ทันได้ขึ้นสูงมั้ง
อ๋อมันจะกินยาอย่างนี้
เพราะมันยังไม่มืดมันมองมองยากอ่ะ เนี่ย เนื้อสองตัวกำลังจะซิกำลังจะเซิงกันอยู่
โอ้โห กำลังจะเซิง
อืม
คุณนะ ทุกคน อยู่เทิงต้นไม้พู้น ปลายไม้
นี่สองตัวอ๋อ
เนี่ย
จับสองตัวข้างใน
เออเออเออ
ก็เดี๋ยวจับแล้ว
เออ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 ดีดดีด
ก็จับแล้วผมน้อมกิ่งมา
อ๋อมา
ลองดูนะดูมันไว้สองไว้ สองตัวนะ ทุบเลยทีเดียว
อู้ร่วงตัวหนึ่ง ตัวใหญ่
เป็นไง
อุ้ย
นะ
นี่นี่ ตัวหนึ่งอยู่อยู่นี่
ไปทางไหนแล้ว
ตัวหนึ่งร่วงร่วงนี่ โอ้ เหยียบเลยนะ ตัวใหญ่ตกลงนี่นี่ เหี่ยไปใส่แล้ววะ เอ้า โอ้ยยังหายาก มืดเลยกล้องเริ่ม เริ่มบ่เห็นแล้ว
ไปแล้ว
นี่ทุกคนเห็นแล้วสองตัว นะ มันกำลังมีเซ็กกันนะ
มันมีสิ กระจายของ ทุบเลยเด้อ อย่าให้มันหนีนะ
เอาลงมาอีก อือ
นี่ตัวเห็นไหมนี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออดีด
ต้องจับมันแน่นนะมันจะไม่ดีดอืม จับมันแน่นๆเลย ดีดมันอ่ะ เกือบพลาดเลยนะโจ้
เกือบพลาดไปแล้ว โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะเนาะครับเนาะหาการจับตั๊กแตนก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหลายเนาะพี่น้องเพราะว่าถ่ายอยู่ข้างในมันมืดเสียอรรถรสในการรับชม <coughs> ครับผมจังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ในเด้อทุกคนเด้อครับหาจับตั๊กแตนเอาไปทอด <coughs> โอ้ยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับทำอะไรครับ
นั่งรอเขาจับตั๊กแตนครับ อืมโอ้ได้หลายนี่วะ
ได้หลายบ่